ค่ะวันนี้พาทุกท่านมาชมรีวิวการขายเหรียญผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ ของคุณธีรพัฒน์ยานรักษาก็เป็นนักขายมือหนึ่งเหมือนกัน ขายแบบทั่วๆไป ไม่เน้นขายแพงสำหรับนักสะสมทั้งหลายนะคะ เหรียญตราแผ่นดินครบชุดค่ะ ราคาหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์สิบสตางค์และห้าสตางค์นะคะ เหรียญ หน้าพระพักตร์ของรัชกาลที่สามและรัชกาลที่หกนะคะ รัชกาลที่หก เป็นเหรียญที่ระลึกออมสินนะคะ รัชกาลที่สามเป็นเหรียญที่ระลึก ในคนที่คล้ายวันเกิดนะคะ เป็นที่ระลึกของ บูรพกษัตริย์นะคะ ต่อมานะคะ เคยได้ยินไหม ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าจะได้ยินในน้ำมีปลาในนามีข้าว เหรียญที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาท เราอย่าเพียงแต่รู้จักเหรียญหนึ่งบาท สองพันห้าร้อยห้า นะคะ เรามารู้จักเหรียญบาททั่วๆไปอีก ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึก นำมาใช้หมุนเวียนได้ เหรียญที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาทอีกแบบหนึ่งคือเหรียญที่ระลึกกีฬาเอเชียนเกมค่ะ กีฬาเอเชียนเกมครั้งที่แปด สัญลักษณ์ของ ช่อฟ้ามาเป็นสัญลักษณ์ของ การจัดกีฬาในประเทศไทย ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพในครั้งที่แปดนี้นะคะ ชุดนี้คุณธีรพัฒน์ขายรวมหนึ่งร้อยสี่สิบบาท จะได้ทั้งเหรียญห้าบาท สุพรรณหงส์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญที่ระลึก กีฬาซีเกมและเหรียญกาญจนาภิเษกนะคะ เจ็ดเหรียญหนึ่งร้อยสี่สิบคุ้มค่ามากนะคะ นักสะสมท่านใดยังไม่มี ที่ระลึก จดพระนางคันแรกหรือว่าเหรียญแรกนาขวัญหรือว่าเหรียญไถนาแล้วแต่ นักสะสมหรือนักซื้อขายจะพูดกันนะคะ แต่เหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เพราะเป็นวันสำคัญจะไปบรรจุ และเป็นที่ระลึกอยู่บนหน้าเหรียญราคาหนึ่งบาท ต่อไปจะเป็นประวัติศาสตร์